คนดีของแผ่นดินเปาบุญจินนามยังยืนยงอยู่อย่างสารไทยฟงความซื่อตรงขึ้นชื่อลือชาจิตใจงามดำก็ดำแต่หน้าหน้าศรัทธาในความยุติธรรมวันนี้เปาหน้าดำออกใจถามมิสเตอร์จิม
เจ้าคือมิสเตอร์จิมใช่ไหม
ใช่ครับท่าน
เจ้าใช่ไหมที่มีคนเขาอ้างว่าเจ้าปลอมลายเซ็นเพื่อเข้าซ่อง
ไม่จริงครับ
จะมีอะไรแก้ตัวอีก
ปัดโทหน้าดำจะกับผีอดโซแถมยังโง่อีกต่างหาก
บังอาจ
ผมชื่อจิมครับไม่ใช่ชื่อบังอาจ
บ้าไอ้นี่วอนซะแล้วเจ้ามีอะไรมาแก้ตัวว่าเจ้าไม่ใช่มิสเตอร์จิม
โธ่ท่านเป่าปลิ้น
เป่าบุญจีน
เออบุญจินคิดดูสิครับคนชื่อจิมมีตั้งมากมาย
มีจิมไหนบ้าง
เอาก็มีเช่นจิมมี่คารูเทอร์ไง
ไอ้จิมมี่คารูเทอร์นี่มันใครกัน
เห็นไหมล่ะมัวแต่นั่งศาลตัดสินจนเบลอเหมือนสัปเหร่อเฝ้าเมรุเลยไม่รู้ว่าใครเป็นใครแม้แต่จิมมี่คารูเทอร์
แล้วมันใครกันล่ะ
มันก็เป็นนักมวยแชมป์โลกจากแดนจิงโจ้รุ่นแบนตัมเวทที่มาต่อยป้องกันแชมป์กับจำเริญทรงกิตติรัตน์ฉายาจิ้งเหลนไฟสมัยเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ไงครับ
แล้วยังมีจิมไหนอีก
ก็มีจิมมี่คาที่จิมมี่ไว้จิมมี่เดมัวจิมมี่ไฟยาวจิมมี่ไข่ขาวจิมมี่ไข่ลูกเขยจิมมี่
พอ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 แล้วเจ้าน่ะอยู่ในตระกูลจิมไหน
ข้าคือจิมชอบจั่วฉายาจิมชอบจูบจัน
แล้วชอบจูบจันไหนอ่ะ
นี่ท่านซาลาเปาจันมีตั้งหลายจันข้าจะจูบจันไหนมันเรื่องของข้า
เออเจ้านี่มีเหตุผลน่าเชื่อถือนี่หวังวัดกับหมามุ้ย
หวังเฉามาหั่นครับ
นั่นแหละเอาตัวมิสเตอร์จิมกลับไปเลิกศาล